ปากนองนะคะ จังหวัดจันทบุรีเป็นที่วันนี้มาพักผ่อนกับเพื่อนๆนะคะ ก็กลัวว่าสัญญาณจะไม่มีเหมือนกันเพราะมันอยู่ในเขา ก็จุ๋มนะคะ ขอรายงานตัวก่อนนะคะ จุ๋มนะคะ ผู้เปิดโอกาส ก็เป็นโค้ชดิวแล้วก็อยู่ภายใต้สายงานโค้ชโทนี่แล้วก็โค้ชเบนนะคะ ก็ขอขอบคุณโค้ชผู้นำทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะไม่ว่าเป็นโค้ชกบนะคะ มาดามบีแล้วก็ ที่จะมาแชร์ ในการที่ประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ doTERRA มากๆ นั่นก็คือ เปปเปอร์ มินต์นะคะ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็มีหมอนัดนะคะ ที่จะต้องเดินทางไปไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาคือต้องเจาะเลือดวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ตรวจที่ เก้า ก็เดินทางเข้ากรุงเทพ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ไปพักที่โรงแรมนะคะ คืน ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เราก็ไปอย่างปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พอประมาณ ตี สาม นะคะมันก็เกิดขึ้นมาคือหลับตื่นตื่นมานะคะแล้วก็แบบกำลังจะลุกเนี่ยโอ้โหบ้านหมุนติ้วเลยนะเวลานั้นที่เราอยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวในโรงแรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้สุดยอดแบบกลัวทั้งกลัวทั้งแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงณเวลานั้นเนี่ยนะคะแต่ว่าก็พยายามนะคะคือเรานอนพอเราลุกแล้วเรามีอาการบ้านหมุนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องนอนลงไปแล้วอยู่เฉยๆเราก็พยายามคือมีสติควบคุมสติตัวเองว่าไม่ให้เราไม่ให้กลัวไม่เกิดอาการกลัวคือต้องต้องทำใจของเราให้ได้ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ได้เป็นอะไรนะคะแล้วก็เอามือเนี่ยพยายามคือตัวเองจำได้ว่าตัวเองมีเปปเปอร์มินต์แล้วก็เอาไว้พอก่อนนอนเนี่ยจะเอามาอยู่ที่หัวนอนเนี่ยนะคะที่ที่หมอนแล้วก็มือเนี่ยไปไปหาพยายามที่กระเถิบไปไปขอบขอบเตียงเพราะว่าไอ้ที่เราไว้เนี่ยมันจะเป็นโต๊ะของสำหรับหัวเตียงที่ นะคะที่เราไว้ก็พยายามเอามือไปจับมาแล้วก็คือ มี อยู่วัน หนึ่งเคยไปฟังของใน TikTok นะคะโค้ชอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าถ้ากรณีที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เราเอาหัวต่ำๆแล้วเอาเหมือนเอาตีชี้ฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ก็ด้วยความที่พยายามที่จะทำแล้วก็ทีนี้เขาฟ้าน้ำมันหอมระเหยมาได้เนี่ยคือคือลืมตัวคือด้วย ตกใจ คือลืม ตัวคิดว่ามันเป็นยาดมอะค่ะหนูก็ใช้เอาเปิดฝาแล้วหนูก็แย่ไปในจมูกเลยใช่ไหมคะน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันเข้าทั้งจมูกไหลลงมาลำคอปากแบบโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบต้องด้วยสัญชาตญาณที่มันเหมือนอะไรที่เราเข้าไปในคอในปากเราใช่ไหมคะเราก็ต้องที่ตัวคว่ำเพื่อจะให้มันออกมาค่ะแต่มันก็เข้าไปแล้วแล้วมันเข้าไปแบบโอ้โหแบบคือน้ำมันหอมระเหยมันไอตัวเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันเย็นใช่ไหมคะมันเย็นมันเย็นมันก็โอเคแล้วแบบสักพักหนึ่งเราก็คว่ำหน้าไปสักพักแล้วเราก็คอยพยายามขยับตัวนะคะขยับตัวเพื่อเราจะกลับมาให้เรานอนปกติอะ